สบายดีพี่น้อง พ้อกันอยู่ป่าหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากกินข้าวเช้าแล้วเนาะ ก็มาหาหน่อไม้เลย เพราะว่ามาซื้อเอาเบิดหั้นนะพี่น้อง นี่มาฮอดกอหน่อไม้เลย มากันสองผัวเมียคือเก่า พ่อดาวกำลังเกาะเอาอยู่ฝั่งนั้น มาฮอดกอเก่ากอเดิมพี่น้อง กอที่เคยมาเห็นละสามแหนงนะ แหนงตัวเทิงนะ เอาไม้เกาะเอา เกาะเอา นี่แหนงลุ่ม เด้นี่ แหนงหน่อไม้ พ่อดาวเพิ่นมาเกาะเอาทาง หาหน่อไม้มาแกงพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเป็นทิศแหละ นี่แหนงหน่อไม้ ส่ำนี้ก็พอดีแกงแซ่บ แหนงส่ำนิ้วมือ มีอยู่บ่จ้าทางนั้น ได้สองสามแหนง ใช่ มาเกาะอันนี้นี่ สองแหนง หาเบิ่งคักๆ ก่อนบ่ มา ก็
มาดูเสียม
เอ้า เด้เนาะ แหนงหน่อไม้
ก็นี่
ก็ที่เคยมาได้ตลอด มายามใดกะ เฮามาหามื้อนั้นนะวันอาทิตย์เนาะ โอ้ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่ได้ตลอดเด้อ นี่พ่อดาวเพิ่นกำลังสิสับมา
ได้ได้
นี่ ไป
สบายดีพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อ
หาหน่อไม้ธรรมชาติพี่น้อง หน่อไม้เจ้าของมันบ่
บ่ออก
เลยต้องเพิ่งธรรมชาติ
แม่น
บ่เพิ่งธรรมชาติคือไม่ได้กิน
บ่ได้กินเลย
นอกจากสิซื้อเขา เฮาก็จะบ่ซื้อเขา เพราะว่าเฮาก็ต้องมาหาซะก่อน
ประหยัดเงินไปนำเนาะ โลละ 60 บ่หรือ 50 นี่ล่ะ ก็ซื้อเขาก็หน่อไม้
โลละ 30 พัน
บ่ 50 บ่
40 กว่าบาท 30
นี่กำลังแตกนี่ มารอบหน้านี่ออกแล้วนี่
มันแตกหลายอยู่ มันออกบ่ทันยาวนะ ขาข้อมือ
เพราะว่าเฮาเพิ่งมาหาวันอาทิตย์ มื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะ ต้องหาบักคักๆ พี่น้องเอ้ย ยาวเลยทางนั้น มาชุดก่อนนะบ่เห็น มันสั่น นี่ตกลงมาแล้ว ได้บ้องมานำมา สอมาบ้องมัน
แต่ละกอคันออกแบบนี้มันก็บ่เฮิงเนาะ
คราวเดียวเนาะ
โอเค
บางกอก็บ่ออกเลยเห็นบ่นี่ นี่นี่นี่แหนงหนึ่ง ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า ได้อีกแหนงหนึ่ง เด้นี่ตกลงมา ก็มาน ก็เคยมานเด้ ก็เคยได้ ก็บ่เป็นตาออก
เป็นผลไม้ป่าเนาะ ใครเคยกินเลย ผลไม้ป่า
หมากเล็บแมว
เล็บแมว
นี่ค่ะพี่น้อง งามเลย หวาน
ออกส้มๆ หวานๆ
ครับ ไม่ครับ หวานไม่สุด แต่ว่าไม่สุดเนาะ
ส้มๆ หวานๆ
นี่จะมาง่าย
มากันพี่น้องเอ้ย เต็มเลย น้ำมันในหัว ไม่เกาะนี่บ่เห็นเลือดมัน
ยำๆ เนาะ
บ่หลายเติบ
ครับ ครับฮะ
หมากเล็บแมว
ทำไมยังน้อยเนาะ
ผลไม้ที่กินแต่น้อยจนใหญ่จนเฒ่า ยังกินคือเก่า ครับ ต้นมันจะเป็นหนามด้วยพี่น้อง หมาก
มีทำไมกี่ให้ มันขาด
เก่าก็มันใหญ่มันสร้างแค่นั้นแหละ
เพื่อต้นทางเนาะ
ต้นสร้าง
ปลาปะนี่ อีกบาทหนึ่งเนาะ มันแสบเลย ครับ กินเบิดมื้อได้ ข้าวนาแซงเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย งามแท้ งามว่า น้ำห้วยแน่มันก็เลยงาม งามอยู่ใด มันยามแล้งก็ยังส่ำนี้เห็นเนาะ หน้าหว่าน ให้งามกว่านี้มันก็บ่ได้แหละ คันดำก็ว่าอย่างหนึ่งเด้ แต่กอเลย เขายังบ่ทันตัดจักเทื่อบ่จักเนาะ งามอยู่สำนี้ก็ได้ บ่ได้ว่ามันบ่งาม สำนี้ได้เขาหน้าว่าหน้าแซง โอ้ย หาหน่อไม้คือเก่า เลาะตามห้วยแหละจนมาหอดบ้านศรีสว่าง ความเดินทางไกล จะสิหอดพายประธานศรีสว่างเด้นะเห็นแต่คันมันน่ะ ก็คือประธานน่ะนะคัน หมากกำแย่บ่
ฮะ
ไปหาหยัง
เหยียบน้ำสิ ชอบสุดเลย
ชอบเกระบุดบ่ เด้นี่แนงนี่ ก้อนนี่มาแล้วรอบก่อนน่ะบ่ได้เขาเขาเจ้า
หอมกระโดด
ชอบเกือบบุด
เลือดนี่เลือดไหลไปจาก
เด้นี่แนง
แม่งกันเที่ยวฮักไปหมดนะ
หากอนี่ก็ได้แนงเดียว
ปวดตีนหนู
เหยียบนั่นน่ะบ่จัก งามกกหยังคิ้วใส่ได้เนี่ยเอาบ่
บอก มันบ่ออกหรอกให้นี่คือ
เพิ่นยิ้มไปซื้อบ่ เหยียบน้ำ จะเอาน้ำหวยเนาะ เกี่ยวปื้อๆเลยพี่น้องเอ้ย พอดาวได้มาแล้ว
หมุนเพื่อจะได้มา
โอ้ย เห็นแล้วบ่ ช่องแนงได้
เขาคือยังวะเขาคือบ่เอา
อะไรจังหวะน่ะ อันนี้มาเปิดเอาบ้องมันแน่เหี่ยวตำๆแน่ เราบ้องมันแน่เด้แนงหนึ่งพี่น้องเด้นะพอดาวกำลัง เกาะลงมา นี่ตกลงมาแล้ว มาสุดน่ะบ่เห็นเนาะ นี่อีกแหนงหนึ่งแง่ไปทางบุ เด้นี่พี่น้องเอ้ยเอาใหม่เฮาก็ได้ เอาได้ไหน
แน่นอนแน่ใหญ่บัด
ยังน้อย มาเอามาสิปอกเอง เด้นะขี่ไปทางนั้นแหละเอ้ยบอลุ่มลงมาลุ่มลงมาจะเห็นอยู่ไส เด้ลุมลงมาป้าลุ นั่นแหละ บออยู่เทิงพุ่น เทิงขึ้นไปอีกหน่อยนึงวางใหม่เออนั่นแหละ เออบอลุมลงมาพี่อุ้ยยังมีอยู่ เขาไม่ได้เห็นนั่นน่ะนะ อุ้ยพี่เธอที่จริงมาก้อทั้งพี่มันจังได้บอกมันน่ะ ก้อตัวน้อยๆนี่ก่อน อะไรนี่จะไม่ต้องเอาออก นั่นเด้นะมันมีแนงหนึ่งเออเขาเห็นแนงนั่นแล้วแนงน้อยน่ะบ่ได้เห็นเลย เด้ตกมาแล้ว พี่มันจะมาเกาะไปทางนี้เห็นแล้ว เดี๋ยวบอกมัน เออนั่นแหละ นั่นตกออกมาแล้ว
บ่มีไผมาหาดอกนะ ยังบ่มีไผมาหาดอกนะ
เนาะ
<coughs> ก็ยากินละหน่อไม้
เด้ตกออกมาบ้าง น่าจะ นี่ก้อนนี้ถือว่า มันอยู่ ปุ๋ยก็อุ้มลูกอุ้มเต้ามา <laughs> เอาลูกเอาเต้ามาปุ๋ยก็ได้ เดี๋ยว มาสบายดีป่าลุงก่อนไว้ไว้ สบายดีก่อน สามสี่แหนง ก็นี่ได้อยู่สองสามแหนงพี่น้องเอ้ย นี่ทางในมันก็ยังอยู่เนาะ ฮักเอามาก่อนแล้วสองแหนง แหนงมันเด้ไปทางในพี่น้อง นี่ตะตูดนี่มารอบหนาย่าใหญ่เบิดแล้ว ทำไมคนบ่เอาก่อน แหนงมันปรุงไว้ นี่ ยังมีอีกอยู่ ทางในแหนงใหญ่ โอ้ยเอาเสียมดีกว่า มานอยู่เด้อก่อนนี่ เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ สิได้มาแกงกันแถวนี้แหละ <coughs> พอแกง นี่ อุ๊บ ผู้ ว้าตัวสุดๆเทิงผู้มันหักยังบ่ใหญ่ ใหญ่เติบได้บ่แล้ว ได้ ยังบ่มีไผมาหาตั้งแต่มื้อน่ะเอ้าหักเอาเลย เราได้เข้ามาหามื้อนั้นเนาะ
ว่าสิมีคนมาหาหลานเฮาแบบว่ามื้อหลังมาหั้นนะมันบ่มีเขาก็เลยบ่มา
เข้าไปหาคักหาแหน่แน่ <laughs> หาคักได้ สองเพื่อสินั่นเนาะ เพื่อสิไป เดี๋ยวนี้แนงหน่อยมันบ่นี่ นี่เดี๋ยวนี้เหี่ยว
เออเห็นลายแนงอยู่ดอก
มีบ่
อยู่ในนี้
แหนงมัน แกงแหนงก็แซ่บ
นี่แหละหน่อไม้อัน ลืมแรกหน่อไม้กิมซุงนะครับมันออกมันจะออกไป แต่ขยะขึ้นมาแล้วก็ใหญ่เขาเดียวใหญ่เขาเดียวใหญ่กอได้ที่มันออก ของเฮามันบ่มีกอหมักออกเลย มันเลยบ่ลืมแล้งจักดิ
นะ
มันเลยรู้จักเบิดฝนบ่มีมันก็บ่ออกโลด
<laughs> แหนงมัน นะ ขอช่องมึงนะ
มันบ่ละ
จักและ เถื่อมันสูงก็ส่องบ่เห็น อยู่ในแถวต่ำมัน ไปกินเลย เด้นี่พี่น้องเอ้ย มาทางหลุมผัดพอได้แกงอยู่นะตานะคึกๆ
ออกประจำคนหักประจำมันก็ออกประจำ
ได้นี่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  เห็นบ่น่ะ เออ
ยิ่งหักยิ่งออก ยิ่งออกก็ยิ่งหัก
เอาไปยินเลยเลยพี่น้องเอ้ยเด้ผู้แนงเพิ่นเห็น แต่แหนงมัน
แต่ปีเราเบิ่ง เออมันมีเด้ เลาะเบิ่งซื่อ
โอ้ทางลม ดีๆเด้อ โอ้มันอยู่วางลุ่มพุ นี่ มันยังสั่นอยู่สำเร็จแล้วบ่เอา
โอเค เพิ่นคือเห็นมีวะ
บ่มีบ่ โอ้แต่แถวสั่นๆนี่นะเนาะ
สั้นเหรอ
เออหาบ่เอาดอกเฮาก็ ขานปอก น้อยโพด เห็นบ่
บ่บ่มี
ชูลูสตีเลย จับไปดีเด้อ นี่เห็นอยู่แหนงหนึ่ง มา ลงมา
อ๋อมันละใหญ่ไปทัน มันดูอันโต มันอันใหญ่ๆได้สุขภาพ
สิพานกลับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดก็หาแล้ว
ได้พอได้แกงอยู่เนาะ
นี
บ่หลายปานใด่ พอได้แกง
ใกล้ๆ แกงแหนงมัน ใครก็บ่มาหาเนาะ บ่ได้กิน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชม เดินทางกลับก่อน หามากิน